กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระเครื่องพระบ้าน EP ที่524 ค่ะ วันนี้หนูมีพระเครื่องมาแบ่งปันนะพี่ 40 รายการนะคะ จะเป็น 100 200 และ 500 บาทค่ะ โอนจะส่งฟรี1รายการปลายทางขออนุญาตบวก50 บาทนะคะ2รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีพี่นะ จะส่งไปของระบบไปรษณีย์ไทยเหมือนเดิมพี่นะ ตรงนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ พระเครื่องพระบ้านนะคะ เบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ 0630208898 ค่ะ 0630208898 พี่ๆแอดไลน์ผ่านเบอร์ติดต่อได้เลยนะคะ ไม่สะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ได้เลยพี่ๆเช่นเคยนะ รับชมรายการที่ชอบ รับชมรายการที่ใช่ค่ะ รับชมรายการที่ถูกใจและศรัทธานะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันที่รายการแรกสำหรับ EP นี้นะพี่ๆนะ ไปเริ่มกันที่รายการที่1นะคะพี่ วันนี้นะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่รายการ100 บาทก่อนเลยแล้วกันเนาะ100 บาทจะมีทั้งหมด10 รายการพี่นะ10 รายการนะคะ รายการ100 บาทนะ องค์นี้ค่ะ รายการที่1ค่ะพี่เป็นพระผงสุพรรณนะ รายการที่1นะคะแจ้ง5 4 524ค่ะ วันนี้524องค์นี้รายการที่1นะ เดี๋ยว นี่นะคะ รายการที่1ค่ะ524 100 บาทนะคะ รายการต่อไปนะ รายการที่2ค่ะ องค์นี้นะคะพี่นะ รายการที่2นะคะ100 บาทนะคะนี่ ไม่มั่นใจขอดูเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์ค่ะพี่รับชมแล้วยังไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะ รายการต่อไปนะ รายการที่3ค่ะ องค์นี้พี่นะ รายการที่3นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะ เป็นเนื้อดินนะคะ รายการที่3นะ100 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่4ค่ะ องค์นี้ค่ะ รายการที่4ค่ะ เป็นพระซุ้มกอพี่นะ รายการที่4นะคะ100 บาทพี่นะ รายการที่4 100 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่5ค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่5นะ 100 บาทรายการที่ 5 ค่ะ100 บาทรายการที่ 5พี่ๆนะองค์นี้นะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ องค์นี้ค่ะพระเครื่องรายการที่ 6 100 บาทนะคะ พระเครื่องรายการที่ 6 นะ100 บาทพี่นะ รายการต่อไปค่ะเป็นพระเครื่องรายการที่ 7 นะคะองค์นี้นะ พระเครื่องรายการที่ 7 100 บาทค่ะ นี่นะพี่ๆนะ พระเครื่องรายการที่ 7 นะองค์นี้100 บาทนะคะ ต่อไปค่ะเป็นพระเครื่องรายการที่ 8 ค่ะ องค์นี้ค่ะพี่พระเครื่องรายการที่ 8 100 บาทนะคะ พระเครื่องรายการที่ 8 100 บาทค่ะ แจ้ง524พี่วันนี้แจ้ง524นะคะ ต่อไปค่ะเป็นพระเครื่องรายการที่ 9 นะคะ องค์นี้ค่ะพระเครื่องรายการที่ 9 100 บาทนะคะ พระเครื่องรายการที่ 9พี่นะองค์นี้100 บาทค่ะเปิดรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นพระเครื่องรายการที่ 10 นะคะองค์นี้นะพระเครื่องรายการที่ 10 100 บาทค่ะ พระเครื่องรายการที่ 10 องค์นี้เปิด100 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระเครื่องรายการที่ 11 นะคะ องค์นี้นะพระเครื่องรายการที่ 11 ค่ะ องค์นี้200 บาทนะคะ รายการนี้200 บาทรายการที่ 11 ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นพระเครื่องรายการที่ 12 นะคะ พระเครื่องรายการที่ 12 ค่ะ200 บาทค่ะ พระเครื่องรายการที่ 12 นะคะ องค์นี้200 บาทพี่นะรายการที่ 12 นะคะ ไปนะคะเป็นพระเครื่องรายการที่ 13พี่ องค์นี้ค่ะ พระเครื่องรายการที่ 13 นะองค์นี้เปิด200 บาทนะคะ นี่นะคะ พระเครื่องรายการที่ 13 นะคะองค์นี้200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นพระเครื่องรายการที่14ค่ะ องค์นี้ค่ะพี่ พระเครื่องรายการที่14นะองค์นี้200บาทนะคะเป็นลีลาเม็ดขนุนนะรายการที่14ค่ะ200บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระเครื่องรายการที่15ค่ะ องค์นี้นะคะพระเครื่องรายการที่15นะเป็นพระรอดนะคะ พระเครื่องรายการที่15นะองค์นี้เป็นพระรอดนะคะ รายการที่15พี่ รายการต่อไปนะคะเป็นพระเครื่องรายการที่16ค่ะ พระเครื่องรายการที่16ค่ะ200บาทค่ะ นี่นะคะพระเครื่องรายการที่16นะคะองค์นี้200บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระเครื่องรายการที่17นะคะ พระเครื่องรายการที่17นะคะ200บาทพี่ๆองค์นี้ค่ะ200บาทรายการที่17วันนี้แจ้ง524นะคะ ต่อไปนะคะเป็นพระเครื่องรายการที่18ค่ะ พระเครื่องรายการที่18นะคะ200บาทเป็นพระสมเด็จค่ะ200บาทรายการที่18นะคะสมเด็จนะคะ ต่อไปนะคะเป็นพระเครื่องรายการที่19ค่ะองค์นี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ19นะคะพระสมเด็จ200บาทค่ะ19เนี่ย พร้อมกรอบพี่นะ ต่อไปนะคะเป็นพระเครื่องรายการที่20ค่ะ องค์นี้ค่ะรายการที่20ค่ะ200บาทนะคะ รายการที่20นะคะองค์นี้เปิด200บาทค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นพระเครื่องรายการที่21ค่ะองค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะคะ21 200บาทค่ะ21องค์นี้200บาทนะคะหลวงพ่อดำจังหวัดปัตตานีค่ะพี่21ค่ะ200บาทนะคะ ต่อไปนะคะ22ค่ะองค์นี้เป็นเนื้อผงพี่22ค่ะ200บาทนะ22นะคะ200บาทพี่นะถูกใจรายการไหนนะคะวันนี้แจ้ง524ให้หนูได้เลยนะองค์นี้22 200บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นพระเครื่องรายการที่23ค่ะองค์นี้เป็นล็อกเก็ตรูปพี่ๆนะ จับขอบนะคะนี่ล็อกเก็ตรูปจับขอบไม่ทราบหลวงพ่อพี่ๆองค์นี้23 200บาทนะคะ23 200บาทค่ะ ต่อไปค่ะเป็นพระเครื่องรายการที่24นะองค์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ24 200 บาทพี่องค์นี้ค่ะ24 200 บาทนะคะเป็นพระเครื่ององค์นี้นะ24นะคะ ต่อไปนะคะเป็นพระเครื่องรายการที่25ค่ะเป็นพระรอดพี่นะ25องค์นี้เป็นพระรอดนะคะ200 บาทอยู่ในตลับพี่ๆนะ200 บาทอยู่ในตลับรายการที่24นะคะองค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นพระเครื่องรายการที่25นะคะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะเป็นพิมพ์นิยมเปิดรายการที่25ค่ะ200 บาทรายการที่25นะเป็นพระเครื่องนะคะองค์นี้นะเป็นพิมพ์นิยมนะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ25 200 บาทนะ ต่อไปค่ะพระเครื่องรายการที่26พี่ๆนะ ถูกไหมอ่ะ2ไม่ใช่ เดี๋ยวใหม่นะ ไม่ใช่สิ องค์นี้นะพี่ๆนะ21นะคะ21 22นะคะ23 24ค่ะ25พี่ๆนะ ต่อไปค่ะ26พี่ๆนะเมื่อกี้ก็บอกรายการผิดเนาะอันนี้นะ26นะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ26 200 บาทนะ27ค่ะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรพี่27นะเหรียญนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ27องค์นี้200นะ27นะคะ200 บาทเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ รายการต่อไปนะ28หลวงปู่ทิมค่ะองค์นี้ค่ะรูปหล่อหลวงปู่ทิม28 200นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะวัดระหาดไร่จังหวัดระยองพี่องค์นี้ค่ะ28 200 บาทนะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ รายการต่อไปรายการที่29ค่ะ องค์นี้ค่ะ29เป็นพระนางพญานะคะ29นะเป็นนางพญานะคะองค์นี้200 บาท29ค่ะ200 บาท29นะ รายการต่อไปรายการที่30ค่ะเป็นรูปหล่อพ่อเงินเป็นพิมพ์ขี้ตาค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้200 บาทนะคะ องค์นี้200 บาทพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางอะไรได้เลยนะ รายการต่อไปนะ รายการที่ 31 ค่ะ องค์นี้ค่ะเป็นนางพญานะคะ 31 200 บาทพี่ 31 200 บาทนะคะ เป็นพระนางพญานะ องค์นี้นะ 31 200 ค่ะ ต่อไป 32 ค่ะ เป็นนางพญาพิมพ์เล็กพี่ๆ องค์นี้ค่ะ 32 200 บาทนะ 32 องค์นี้ 200 บาทค่ะ เป็นนางพญาพิมพ์เล็กพี่ๆนะ วันนี้แจ้ง 524 นะคะ 33 เป็นพระกิ่งนะคะ 33 องค์นี้เป็นพระกิ่งนะ 200 บาทนะคะ 33 พระกิ่ง 200 บาท ปวเรศร5พี่นะ ปวเรศร5นะคะ 33 ค่ะ 200 บาท 34 ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินคอแอลค่ะ 34 หลวงพ่อเงินคอแอลเลี่ยมเก่า 34 200 นะคะ 34 200 บาท หลวงพ่อเงินคอแอลค่ะ ต่อไป 35 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลค่ะ 35 500 บาท 35 500 บาท เหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะ องค์นี้รายการที่ 35 ค่ะ ต่อไปนะคะ 36 ค่ะ 36 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหอมนะคะ หลวงพ่อหอม 36 500 บาทค่ะ 36 500 บาทนะ เป็นบ้านป่าเรไรจังหวัดระยองค่ะ 36 นะคะ 37 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ วัดหน้าต่างนอก วัดหน้าต่างนอกพี่จ๋า37 เนาะ 37 ค่ะ องค์นี้ 500 บาทค่ะ 37 500 บาท หลวงพ่อจงนะ 38 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ 38 เหรียญหลวงพ่อแดง 500 บาทค่ะ 38 เหรียญหลวงพ่อแดง 500 บาท 38 นะคะ รายการต่อไป 39 เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า 39 ค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า 39 500 บาทนะ 39 500 บาทค่ะ รายการสุดท้ายค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยค่ะ รายการที่ 40 500 บาทนะคะ รายการที่ 40 ค่ะ 500 บาท เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะ วัดอมรินทารามนะคะ หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะ 40 นะคะ 500 บาทค่ะ โอนจะส่งฟรี 1 รายการปลายทางขออนุญาตบวก 50 บาท 2 รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะ จะส่งไปของระบบไปรษณีย์ไทยเหมือนเดิมจ้า ตรงนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อพี่ๆพระเครื่องพระบ้านนะคะ เบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ 0630208898 ค่ะ 0630208898 แอดไลน์ผ่านเบอร์ติดต่อได้เลยนะคะ ไม่สะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ได้เลยค่ะ รับชมรายการที่ชอบ รับชมรายการที่ใช่ รับชมรายการที่ถูกใจและศรัทธา วันนี้ 524 นะคะ 524 พี่ๆนะพร้อมบริการนะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้พี่ๆฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจ้า EP นี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะ ไว้พบกันใหม่ EP ถัดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ